สวัสดีครับพี่น้องชาววาวทุกท่าน ครับมาพอกันกับช่อง อ.รุทว่าวก้านลานชัยภูมิเนาะครับนี่เป็นสนูใบหวายสูตรหัวกระสุนครับผม ใบไม้ครับผมตามลูกค้าสั่งเนาะครับ อันนี้ใบ ใบโตสิบหกมิลยาว เมตรยี่สิบขั้นเมตร เจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับ ครับกินล่มเบาครับผม กินลมบ่หนักครับใบง่ายครับกินลมหนักบ่ได้ครับเดี๋ยวเข้าขาดง่ายเนาะครับ เอาครับผมบ่เบาหลายใหญ่ห้าง มาลองฟังเบิ่งครับ ครับผม พอได้ฟังครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกด ซับสไครบ์ นะครับผม ครับผม สวัสดีครับ